สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกุมนะครับ หรือว่า ชาวราศีกุม ประจำเดือนธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดวงของผู้ที่เกิดราศีกุมโดยลักษณะทั่วไปในช่วงเดือนนี้นะครับ ท่านมักจะวุ่นวายใจนะครับ หรือว่าอาจจะว้าวุ่นใจในเรื่องของ อา การงานต่างๆ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องทำให้ตกใจอยู่เสมอนะครับ บ่อยๆครั้งนะครับ อาจจะมีความว้าวุ่นใจมากขึ้นนะครับ ในเหตุการณ์ต่างๆแปลกๆนะครับ ที่เกิดขึ้น อาจจะ ได้ไป ในถิ่นที่เกี่ยวกับภาคพิธีกรรม เช่น อาจจะเกี่ยวกับพวกศาสนา หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับบางอย่างนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ แล้วก็มีจิตสังหรณ์หรือว่าฝันแม่นขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ได้นะครับ ของเดือนนี้นะครับ แล้วก็ ที่อาจจะต้อง ระวังด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะครับ อาจจะเกิดการเจ็บป่วยในช่วงของเดือนนี้ได้มากขึ้นเช่นกันครับ และท่านอาจจะ รู้สึกว่าอาจจะ เอาใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำอะไรมี ความอดทนน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะวุ่นวายใจมากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ ลักษณะการเงินและการลงทุนของท่านนะครับ ในระยะนี้ของชาวราศีกุม การลงทุนของท่านในเดือนนี้ถือว่ายังไปได้ดีนะครับ มีมิตรอุปถัมภ์นะครับที่ดี ให้การช่วยเหลือนะครับ สนับสนุน support ของท่านได้ดี ให้เครดิตกับคุณได้ดีด้วยนะครับ ในช่วงเดือนนี้ แต่ระมัดระวังในเรื่องของการปะทะนะครับ หรือว่าการไม่เข้าใจกันวู่วาม เอาแต่ใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะครับ ต้องระมัดระวังอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับ ทำอะไรต้องตั้งสติให้ดี แล้วก็ ในเรื่องของการลงทุนหุ้นส่วนนะครับ จะไปได้ดีนะครับ ต้องรอบคอบให้มากๆ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ และก็ต้องการ ความต้องการนะครับ ของครอบครัวมากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ อาจจะมีปัญหานะครับ ในเรื่องของครอบครัวนะครับ ในช่วงนี้แล้วก็ ต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของคำพูดคำจานะครับ การทัศนคติที่อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ยังไงก็ต้อง ดูแล กันให้ดีนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ ส่วนผู้ที่ทำงานประจำนะครับ ในระหว่างนี้ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของมิตรสหายนะครับ โดยมากอาจจะเกิดปากเสียงนะครับ ได้มาก แล้วก็แต่ว่าเพื่อนฝูงก็ยังคอยให้การช่วยเหลือและก็สนับสนุนคุณได้ดีนะครับ สภาพการเงินของชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับ การเงินของท่านในเดือนนี้ต้องมาระมัดระวังนะครับ มากขึ้นของการใช้เงินนะครับ อาจจะเกิดการใช้เงินมากขึ้นนะครับ ได้รับการแต่ท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ อยู่ดี แล้วก็ได้รับการ มีเงินนะครับ หมุนเงินได้ดีเข้ามามีรายได้ที่ดีนะครับ เข้ามาพอสมควร แต่ต้องควบคุมการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ เพราะท่านอาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินได้มากขึ้นในช่วงระยะเดือนนี้นะครับ ส่วนเกณฑ์ความรักของชาวราศีกุมนะครับ ความรักของท่าน ยังอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความรัก หรืออาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับ บ้าง ในช่วงของเดือนนี้นะครับ การไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรัก นะครับ ที่ไม่ลงตัวได้ในเรื่องของความรัก อาจจะมีการเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์มากขึ้นนะครับ ไม่เข้าใจกัน บึ้งตึงใส่กันนะครับ อาจจะส่งผลที่ไม่ดี ยังไงก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น แล้วก็เติมเต็มความรักให้แก่กันและกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้นะครับ